สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างคอมทรงโจรนะครับกับร้าน เบียร์ พี ซี วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดการ์ดจอนะครับสำหรับบางรุ่นที่ว่าถอดยากนะครับถอดน็อตออกมาแล้วก็บางคนก็งัดไม่ออกสักทีนะครับ ก็ วิธีการถอดครับการ์ดจอนะฮะให้เราพลิกมาด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วถอดน็อตออกให้หมดทุกตัวครับที่อยู่ด้านหลังเพจนะครับ สังเกตดีๆนะน็อตบางตัวเนี่ยมันมีสติกเกอร์ประกันแปะอยู่นะครับแปะอยู่ทำให้เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นตัว น็อต แล้วเราก็ไม่ได้ขันมันออกมาเราก็งัดกันไม่ออกสักทีจริงๆแล้วมันมีตัวน็อตติดอยู่อย่างตัวเนี้ยนะครับนี่ครับมันเป็นสติกเกอร์ประกันแปะอยู่หัวน็อต มันทำให้เรามองไม่เห็นว่าเป็นตัวน็อตไงนะครับ พอเราถอดออกหมดแล้วนะครับ เอ่อเจ้าตัวเนี้ยเป็น GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เขาจะอัดซิลิโคนมา ซิลิโคนของเขาเนี่ยมันจะเหนียวแน่นมากๆทำให้งัดออกยากนะครับบางคนก็จะคิดว่าถอดน็อตออกไปหมดจริงๆแล้วเราถอดหมดแล้วแหละแต่มัน งัดออกยากนะครับวิธีการถอดครับให้เราจับหัวท้ายบนแผ่นเพจนะครับแล้วบิดไปบิดมาซ้ายขวาอย่างนี้ครับ บิดไปบิดมาให้มันโยกครับเราจะสังเกตว่าแผ่นเพจด้านหลังเนี่ยมันจะโยกนะครับพอเริ่มโยกเริ่มหลวมแล้วเราค่อยๆงัดเปิดฝามันขึ้นมาครับ อ่าเนี่ยครับพอมันโยกแล้วเราเปิดฝาขึ้นมาค่อยๆเปิดนะครับเพราะว่ามันมีสายไฟต่ออยู่ถ้าเราเปิดแรงเดี๋ยวสายไฟมันจะขาดนะครับมันจะเสีย อ่าพอเราเห็นสายไฟปั๊บมันเป็นตัวปลั๊กเสียบอยู่นะครับเป็นตัวสล็อตเสียบอยู่เนี่ยเราก็ค่อยๆโยกซ้ายขวาแล้วก็ค่อยดึงลงมาครับ อ่าดึงลงมาอย่างนี้เราก็เปิดฝาได้เลยครับ นี่ครับ พอเปิดฝามาเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเอาแปรงสีฟันนะครับมาแปรงปัดฝุ่นให้เรียบร้อยเอาผ้ามาเช็ดซิลิโคนให้สะอาดนะครับใครจะอัดซิลิโคนอะไรเข้าไปใหม่หรือว่าเอาไปซ่อมไปล้าง ฉีดสเปรย์อะไรก็ว่ากันไปนะครับฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับทุกๆท่านที่ส่งอุปกรณ์มากับทางร้านนะครับมาซ่อมเนี่ยผมรับอุปกรณ์ที่หมดประกันแล้วเท่านั้นนะครับตัวไหนที่ยังมีประกันอยู่ผมไม่รับซ่อมนะครับให้คุณไปส่งซ่อมที่ศูนย์ที่ร้านได้เลยนะครับเขารับซ่อมรับเคลมอยู่แล้วแต่อย่างเงี้ยหมดประกันแล้วเนี่ยผมรับซ่อมนะครับอันนี้ลูกค้าก็ส่งมาจากราชบุรี ผมก็ได้ถามแล้วว่าหมดประกันหรือยังถ้าหมดประกันแล้วผมรับซ่อมให้นะครับเพราะว่าอาจจะมีการล้างนะครับอาจจะมีการแกะอย่างเงี้ยนะครับสติกเกอร์ประกันมันก็จะขาดนะ เอ่อได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีถ้าไม่ได้ผมก็ไม่คิดเงินนะครับส่งคืนให้นะฮะถ้าถ้าได้แล้วเราก็มาคิดค่าซ่อมค่าอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเอ่อติดตามที่หน้าแฟนเพจและ Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม